Maintenance สักหน่อย เช็ค ตรวจ น้ำกรดในแบตเตอรี่ หรือชาวบ้านเรียกน้ำกลั่น แต่จริงๆมันเป็นน้ำกรดผสมน้ำกลั่น แบตเตอรี่ของ เอฟ บี รุ่น เอส หกร้อย พรีเมียมเลยเนาะโอ้โหเวรกรรม เอ็ม เอฟ นี่ลบ นี่บวก นี่ช่องเซลล์ เติมน้ำกรด ช่องที่หก หกช่อง อันนี้ตาแมว ตรงนี้ตาแมวบอกสถานะ แบตเตอรี่ ในส่วนของ ตามรูปภาพ คือไฟเต็ม ควรเติมน้ำกลั่นสักแปดลิตรหรือไม่ควรชาร์จไฟ เออ ซื้อเมื่อ อืม นี้ รู้สึกเห็นว่าเดือนพฤษภา ปี สองห้า สองหนึ่ง ปีนี้ก็ สองห้าสองสี่ สองห้าสองสี่ก็ น่าจะหมดอายุไปแล้วเพราะว่าสามปี โดยประมาณจะใช้ได้สองปี อายุการใช้งานโดยทั่วไป สองปี ทั้งนี้อยู่ที่ เอ่อการใช้งาน มากน้อยเพียงใด แต่นี้ เรียกว่าไม่ค่อยได้ใช้ ก็จะมาตรวจช่อง น้ำกรด แต่ละช่อง ว่าโอเคไหม เขาเรียกโอเคไหมโอเคโอเคเดี๋ยวเคกลัวเลย เปิด นี่สังเกตว่า บี หก วันที่หกเดือนห้าหกสี่ มาร์กไว้แล้ว ทางร้าน ร้านไหนไม่รู้ไม่ได้ซื้อเอง ทีนี้เปิด เปิดแต่ละช่องเปิดทีหกช่องเลย แล้วก็ส่องดู แต่จริงๆต้องควรจะใส่ถุงมือเพราะมันเป็นน้ำกรด ทีนี้ อีฉันไม่ได้ใส่ เพราะว่า ไม่รู้ไว้ไหน อ้าวเฮ้ย ขอไปชัวร์ไม่รู้ไว้ไหน อืมมาดูแต่ละช่อง ว่าช่องไหนพร่องมั่ง ชึบชึบ โอเคมองไม่เห็น ต้องไปหวางหวางหน่อย เอ้ยสว่างสว่าง อย่างนี้ สว่างพอไหม ช่องนี้ เต็ม เต็มเต็ม ช่องนี้พร่องนิดหน่อย ช่องที่หนึ่งพร่อง ช่องที่สองเต็ม สามเต็มสี่เต็ม ห้า ก็เต็ม หกพร่อง นิดหน่อยพอๆกับช่องที่หนึ่ง ดังนั้นเราก็ควรเติมน้ำกลั่น โอ้ยไม่ใช่เติมน้ำกรด เดี๋ยวนี้ จะต้องเติมน้ำกรดไม่เติมน้ำกลั่น น้ำกลั่นคือเป็นตัวเจือจางของกรด เดี๋ยวจะทำการเติม เตรียมความพร้อมนี่คือน้ำกรด นี่คือน้ำ เปล่าแต่ยังไม่ใส่ ทีนี้ก็ใส่น้ำเปล่าไปเพื่อล้างมือ ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน น้ำกรดกระเด็นใส่ เขียวอือเลย ตามจริงต้องใช้สลิง ดูดแล้วก็ใส่ ขี้เกียจหา เออ record ได้ยังวะ อืม ใส่ที่พร่อง เมื่อวานสตาร์ทรถไม่ติด เตรียมความพร้อมนี่คือน้ำกรด นี่คือน้ำ เปล่าแต่ยังไม่ใส่ ทีนี้ก็ใส่น้ำเปล่าไปเพื่อล้างมือ เตรียมความพร้อมนี่คือน้ำกรด นี่คือน้ำ เปล่าแต่ยังไม่ใส่ ทีนี้ก็ใส่น้ำเปล่าไปเพื่อล้างมือ ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน น้ำกรดกระเด็นใส่ เขียวอือเลย ตามจริงต้องใช้สลิง ดูดแล้วก็ใส่ ขี้เกียจหา เรคคอร์ดได้ยังวะ ใส่ ที่ปล้อง เมื่อวานสตาร์ทรถไม่ติด จะว่ามัน leak ชาร์จ จากอุปกรณ์ เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในรถ ก็จะมี ตัวกันขโมยหนึ่งตัว ไม่น่าจะกินไฟเยอะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่หกใส่ไปแล้ว ทำไมเยอะเบอร์นี้วะ ช่องที่สองไม่พร่อง แต่ใส่สักหน่อยก็ดี สองสามหยด สองสามหยดนี่กี่หยด ก็สองสามหยด สิบ หยดเห็นจะได้ ต้องมีช่องช่วง ก็เรียก การหายใจ ของแบต การหายใจของแบตเตอรี่ ซึ่ง ในส่วนของฝานี้ ก็จะมีรูสำหรับหายใจถ้าเกิดแรงดัน มันจะซึบซึบซึบเข้าทางรูนี้ ปังออกนี่ นี้เราใส่ไปแล้วแล้วก็ต้องปิด ก็จะมีซีลยางด้วย ปิด เออลงสิ ปิด แล้วก็หมุน หมุนประทับใจเอ้ยหมุนปิด แน่นพอประมาณ ทั้งหกช่อง หกเซลล์ แต่ละเซลล์จะ มีค่าเท่ากับสองโวลต์ หกช่องคูณสองก็เท่ากับ สิบสองโวลต์ บวกลบหนึ่งโวลต์ ในกรณีชาร์จเต็มก็จะประมาณสิบสามโวลต์ ในกรณีที่ว่าแบต low ก็ประมาณ สิบเอ็ดโวลต์กว่ากว่า สิบเอ็ดจุดห้า นั่นคือ low แบต ตรงนี้จะเป็นขั้วลบ ปุ่มหัวจะนิดเดียว ตรงนี้จะเป็นขั้วบวกปุ่มหัวจะ ใหญ่ขึ้นมาน้อยหนึ่ง มันพูดภาษาอะไรวะ จะเห็นว่าขั้วแบต จะเกิดการออกซิเลตออกไซด์ เป็น เขาเรียก อะไรวะสีเขียว น้ำร้อนลวก ขัด แล้วก็ทาเจล สื่อนำไฟฟ้าคล้ายๆจระบี แต่อีกแบบหนึ่ง ซึ่งมีอยู่แต่หาไม่เจอไม่รู้ไว้ไหน อาจจะหยอดน้ำมัน ขัดขัด เอาน้ำร้อนมาราดดูแล้วก็ แค่นี้พอ เจลมือหาไหน มันห้าไม่เจอ อ้อ มันล็อกเลยเว้ยเฮ้ย กูจะถอดออกเสือกล็อกไงกูถอดไง อยู่ยังไงกวนซ่อง กวนช่อง พูดหนีหนี ถ้าพูดจริงๆแบบกวนส้นตีน ดูดิ อะโด แสดงขั้วไม แน่นไม่เกิน เกิดการอาร์คสปาร์ค หรือเปล่า แล้วก็ออกไซด์ เกิดเป็นสภาพเช่นนี้ ทีนี้กูจะล้างยังไงวะ มันน้ำกรดล้างเหรอเออก็ดีเนาะ น้ำกรดที่เหลืออยู่ นิดนึงจากการเทมา เราก็ มาจุ่ม ล้างขี้เกียจขัด ความขี้เกียจอยู่ไหน ความพยายามไม่อยู่ที่นั่น เพราะความขี้เกียจครอบคลุม อ้าวชิบหายไม่ถึง นี่ มันจะโดนมือไหมเนี่ย อีอีอาร์อีอาร์เฉยเลย เฮ้ย มันเป็นทองแดง น้ำกรดน้ำกรด แช่ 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 ให้มันกัดกร่อน ทำไมมันไม่ฟูฟู แต่เทพื้นปูน ก็จะรู้ว่ามันฟู เนี่ยฟู แต่ตรงนี้ไม่ฟู เพราะว่า ตัวน็อตเป็น อืม ไทเทเนียมไม่ใช่ ไม่ใช่ไทเทเนียมมันก็พูดเกิน เออเขาเรียกว่า มัน ไม่ใช่โลหะ แม่เหล็กดูดไม่ติด กับพวกทองแดงประเภทนี้ก็ดูดไม่ติด ก็เป็น เออเขาเรียก อืม อะไรก็ไม่รู้ จำบ่ได้ ฉะนั้นหยิบออกมาโอ้ยไม่ใช่ น้ำกรด ใช้อะไรหยิบเออจริงสิ ใช้อะไรหยิบเวรกรรม เออ ใช้ไม้เขี่ย ไม้ดินสอ ออกมาสิน้อง เล่นโตอยู่ได้ ล้างด้วยน้ำเปล่า ไปที่อื่นครับไปที่อื่น ใส่เข้าตี แล้วทีนี้เราจะมาพิสูจน์ ว่าแม่เหล็กดูดไหม ดึกเอาดูด แสดงว่านี่เป็นเหล็ก แต่ว่ามันไปชุบ เขาเรียก อืม อะไรนะ จำไม่ได้แล้ว ชุบ <coughs> เพื่อไม่ให้มันขึ้นสนิม อย่างเหรียญนี่ก็ เป็นโลหะเหล็ก จบข่าว ชุบโครเมียมหรือเปล่า อ่าทีนี้ก็บรรจุใส่กล่อง เว้ยไม่ใช่ เอาเข้าที่ แบตเตอรี่ จากการ ถอดไปชาร์จ เขียวแล้ว เช็คขั้ว ตรงนี้บวก ตรงนี้บวกตรงนี้ลบ ขั้วตรงนี้ลบตรงนี้บวก ก็ต้องหัน กับหลังหัน แล้วก็วาง เข้าที่ ประจำ เช็คทีบวก ขั้วบวก เสียบเลยชึบ เดี๋ยวค่อยล็อก อ้าวนี่ยังไม่นั้นเลยเป็นกรรม แขนจับ พยุง กดไป เสียบบวก เสียบล็อก แล้วก็ใส่ ตัวไข่หุ้ยอยู่ไหนหุ้ย นี่ ถอดออก ถุงมือ ทำงานยาก เดี๋ยวค่อยใส่ ชึบๆ จากการล้างด้วยน้ำกรด ไม่ลวกน้ำร้อนก็เกรงใจฆ่าเชื้อ แล้วหมุน ตามด้วยประแจ ตึงยึดแน่น ซึบ ซึบ ไม่ใช่ประแจปอนก็เกรงใจ นี่แค่นี้ ประมาณเอาก็พอ มันใช้กี่ปอนด์เนี่ย เฮ้ยเข้าที ตึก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  ประมาณนี้พอ มีอีก ขั้ว แบต แบตแบตแบต ล็อก ล็อก เออ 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 ไอ อย่า เสร็จ ดูดิดูดิลุกหลีกไหมลุกหลีกไหม ทุ่ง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  ทาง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  อ๋อตัวแบตดุหลีกขั้วไม่หลุกไม่หลีก ก็ถือว่าโอเค แต่นี่มา ล็อก ยึดแบตให้อยู่กับที่ เสร็จ ดึงเสร็จยึดเสร็จ แน่น บวก แน่น ปิด ทำไมถึงมีที่ปิด ขั้วเดียว เพราะ สองขั้วถ้าเปิด บางทีโลหะมันมาชนกัน ก็เลยปิดขั้วดึง ยังไงถ้าโลหะแตะนี่มาแตะนี่มันก็ไม่ช็อต เป็นการ safety ก็ปิดขั้วบวก ก็ขั้วลบ นั่นคือตัวถัง ตัวถังรถ ถ้าปิดขั้วลบ ใช่ไหม โลหะไปเจอขั้วบวกมาแตะเอาตัวถัง ก็ช็อต ตูมตาม โอเคไหมท่านผู้ชม โอเคตามแมว จุจุเลย